สวัสดีจ้า มาจ้า ขึ้นเฮี้ยวหาก็เลย อู้ หน่อไม้หน่อใหญ่ นั่นนะคะทุกคน คือยายว่ามันมีแต่หน่อยาวๆ สิล่ะ อ๋อ คือได้สามแถะ
ทำนี่แหละ
บ่ มีไหม บรรยากาศตอน 4 โมง พามาหาหน่อไม้จ้า ลุกไป ลุกไป ลงไป ลงไป
แม่ขึ้นมา แม่
ไป ลงไป อึบ โอ้โห มีบ่บ่
มีไหม นี่หน่อหนึ่ง
ใส่ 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ใหญ่บ่ มันก็สิเป็นยาวๆ สิเบิดแล้วเนาะ นี่นะคะทุกคน
แกงกะแซ่บแต่ว่าเป็นสีแดงกับพริกเปรี้ยวๆ นี่แหละ
เออ มันขึ้นเหี่ยวหมดแล้ว
มันคือแซ่บเลย เปรี้ยว
ๆ ขึ้นเหี่ยวหมดแล้วเด้อทุกคน มันยาวหมดแล้ว มันเป็นฤดูหน้ายาวแล้ว นี่อันหนึ่งคุณ ผลพ้นพ้นอยู่นี่
โอ้ มีนอน
นี่จ้า หาหน่อไม้กันจ้า เอาไปให้ยายๆ ทำหน่อไม้ดอง ฮึบ เชอะ
เสียมบ่ครับ บ่ใช่เสียมยายสุก บ่ได้ฝน
ไหน ดูดิ แงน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  โยโย่ วัสแมน คุณเอาถือเอาคุณหน่อย มีอีกบ่
เป็นแหนงเนี่ย จะแซ่บเพื่อนนะ
ไปเฮ็ดน้ำมันส้ม
มันเป็นหาติ เขาจะพ่อหรอบ่
บ่ เราเสียชีวิตแล้วเด้ ดอน แล้วมาหาฮอดพี่พุ้นเด้
มาหาฮอดพี่อะ
เดี๋ยวนี้ยังว่าบ่มีผู้ใดหาหน่อไม้ขึ้นเหี่ยวแล้วเด้ เรายังว่าอยู่ เอาได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา พ้อเห็ดปวกในไข่เนาะ เอาพี่น้อง พ้อเห็ดปวกในกะไข่ได้เนาะ จักอุ้มหนึ่งไปจั่งซั่นไหม พ้อเห็ดปวกจักอุ้มไปจั่งซั่น ได้ไป โอ้ย เอายากเอาซาได้หน่อหน่อย จิตปิด
นี่แหละแซ่บ ฝนตกขึ้นมาอย่างนี้แท้ ฝนบ่ตก
มันไม่ได้มีหน่อเป็นเต่าๆ แล้วเนาะ
ฝนไม่อันนั้น ต้องมีฝน
ไปก่อน เอาไปกันต่อ เราจะเจอเห็ดไหม
มีไหมเอ่ย นี่หน่อหนึ่ง
ไหน ใส่ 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 ใส่
มันจะขึ้นได้เหี่ยวเว้ย
เออ แล้วว่ามันมีแต่เหี่ยว มันเป็นหน่อหน่อยๆ มันเป็นฤดูแล้ว
เออ
ใส่ไว้เบิ่งกันนะ หน่อไม้ป่าจ้ะทุกคน
ทำหน่อไม้ดอง ทำหน่อไม้อะไร
เอาไปทำหน่อไม้ดอง
ทำหน่อไม้ถุงก็ได้ เก็บ
พ้อเห็ดปวกแน่แม่ คือสิดีได้เนาะ ร้องเพลงยังไงให้ไม่มีลิขสิทธิ์ มีบ่ มีบ่ เนี่ยไหม ไม่มีน้ำให้กินนะ รู้ไหมเองอะ ไปต่อ ไปตามพ่อใหญ่ดอนเลยทุกคน แล้วเดี๋ยวไปเห็นดอกเพราะว่ามันส่องแดด แหนงน้อย แหนงน้อยไม่เอานะคะ ที่เลิกก็บ่เอา มันเอายากนะ เดี๋ยวมันข้องแข้งข้องขา ดูทุกคน
ไปดูคุณครูก่อนดิ
ให้เข้าไปไม่ได้นะ แล้วเราไปดูเห็ดปวกตรงนี้สิ นี่บ่เนาะ มันเคยออก ออกแน่ใครด้วยเนาะ เห็ดจ้า เห็ด โอ้ หน่อบักใหญ่เลยมานี่ นี่ไงคุณ นี่ไงทุกคน หน่อใหญ่พูน หน่อขะแนง ขะแนงหน่อ ส่วนมากมันสิเป็นหน่อไม้แบบว่ายาวๆ หมดแล้วเนาะ
อ๋อ ต้นน้อยตัวนี้
ใหญ่อยู่
รอดพ้นจาก
ไม่มีใครมาเอา ยายเราบอกอยู่
ไม่รู้ หน่วยล่าสังหารได้ไงวะ หน่อนี้หน่องามด้วย
ขุดลงไปอีกได้ไหม
ไม่ได้
เอาแค่นั้นบ่ ฮึบ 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 ไอ้โย What's up, man? Sup, man? Man, sup, sup, man. โย โย เอาย้อนไปนำ โย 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 โอ้ หน่อใหญ่อยู่ไหน โชว์ดิ โอ้ my god พู้นน่ะ เอ้ย ปื๊ด หน่อใหญ่กว่าหมู่เลย
น้ำบกไปสูบมันก็ได้
หาเห็ดปวก หาเห็ดปวก ยุงตัวนี้ เราต้องรีบหานะ ยุงกัด
ไป ไป
มีไหม ไปดูเห็ดตรงนี้ก่อนนะ มีเห็ดปวกบ่ หาเบิ่งก่อน ประตูป้าออกไป ลงมา ไม่มีอะไรเลย เงี้ยน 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 มีบ่
น้ำขึ้นไหลวะ
หืม อ่ะ ทุกคน เราไปดูกันต่อฝั่งนี้ ไปไปไป กาแฟเองน่าจะเหม็นมากแล้วนะเองนะ ทุกคนไปเบิ่งกันต่อจ้า อันนี้คือบริเวณที่นาเรานะคะ ไปต่อเลยค่ะ